วันนี้ก็มันก็มาจังซี่ล่ะ โอ้ เป็นจังซี่
บนบวกล่างเด้อ
อืม
โทรศัพท์มันอยากเด้งออกค่ะ
เอาเขียน เขียนเอาเนี่ยเด้อเลขเขียนไว้ อืม จังขยายให้หมู่เพิ่นเบิ่งนำ
นะคะนุ่นยาใส่โทรศัพท์ก่อนอันนี้เป็นลายคู่คุณตาลายมือคุณตาโค้งนะคะ
เออ เออ
เป็น
นั่นล่ะเข่งเข่ง
ศูนย์ศูนย์แปดห้าศูนย์ห้าแปด หนึ่งแปดห้าหนึ่งห้าแปดเพิ่นบอกว่าเข่งเข่ง
เข่งเข่ง
วิ่งแปดตัวเดียวเลขสองตัวสามแปดแปดสามนะคะตัวเน้นคือ
เออ เออ
หนึ่งแปดห้า แสดงว่าอ้าค่ะที่จับประเด็นจริงๆเลขอยู่ในนี้มีแค่สองคู่สามแปดแปดสามแปดห้าห้าแปดนุเข้าใจถือบ่ค่ะคุณตา
อัน แมนคู่เดียว โอ้สองคู่ก็ว่าได้แปด
สองคู่
แปด สามกับแปดห้า
อ้าวสิจดลอกใส่กระดาษให้เด้อค่ะ
เลขงวดนี้แปดสามกับแปดห้า
ศูนย์
แต่ว่า
ศูนย์แปด
มักแปดห้าแล้ว
ห้า
กว่า
ศูนย์ห้าแปด หนึ่งแปดห้า หนึ่งห้าแปด
นี่เดี๋ยวพวกนี้หิ้งตำรามัน
ผู้ใดมักวิ่งนี่วิ่งแปดบนล่างมันบ่ค่ะ
แมน แต่ว่าข่อยมักบน แต่เฮาไปเล่นบนล่างไว้เฮาบ่ประมาณ
สามแปดแปดสาม แปดห้า ห้าแปดมีซ้ำนี่มันบ่ค่ะ
เออมีสำนีบ่มีลีลาดอกหมู่เฮา บ่ได้นั่งท่าเบิ่งยากดอก อ่า
บอกเลยเห็นบ่
บอกไปเลย
ตัวเน้นคือ
สามแปดแปดสาม
เลขสามตัวตัวเน้นคือศูนย์แปดห้ากับหนึ่งแปดห้ามันบ่ค่ะตา
แม่น
ตาบอกว่าบอกไปเลยว่ามีลีลานะคะ
มันเออมันสิมาจั่งซั่น
เอาเข่งเข่งเอาเข่งเข่งเอาแค่สองคู่นะคะ
เลข มันสิมาจั่งซั่นแต่มันมาคักๆอีหลีน่ะคือ ศูนย์ แปดห้า
อืม
คักคักเน้นเน้น
เลขสองตัวนี่ไปบนล่างเนาะตา
ไปบนล่าง
เลขสามตัวคักคักเน้นเน้นคือศูนย์แปดห้ามันบ่ค่ะ
แม่น
มั่นใจศูนย์หลักร้อยมันบ่ค่ะ
แม่น อันศูนย์มันเหยียดหนึ่งหนึ่งมันเหยียดศูนย์ คือหนึ่งหันล่ะ
อืม
เอาเฮาเฮามักเก้าหลายน่ะเก้ามันมาเป็นเป็นเป็นหกเห็นบ่
อืม
เป็นเป็นหกสอง
จ้า
มันก็เป็นหกสองอีหลีแต่ในตำรามันก็ดี เป็นหกสองเป็นเก้าสองที่ตำรามัน
อ้าว
แต่เฮาจะเข่งเข่ง
ตาว่าบ่เอาไปหลาย
เอาเข่งๆเลย
เออมันเลยพลาด
เอาไปน้อยๆเข่งๆเลขจริงๆเลขมีแค่สองคู่มีสามแปดแปดสามแปดห้าห้าแปด
เออ
นะคะแต่ว่าเลขสามตัวศูนย์แปดห้าศูนย์ห้าแปดหนึ่งแปดห้าหนึ่งห้าแปดเน้นที่
ตัว ตัวตัว ตัวเฮงเข่งคือคือแปดหาได้
ตัวเข่งๆตัวเน้นๆคือแปดห้า
แมนคือแปดหา
แปดห้าบนมันบ้างค่ะ
แมน
แสดงว่าคุณตามั่นใจแปดห้าบนแปดสามล่างมันบ้างค่ะ
บ่ บ่
หรือน้ำกัน
น้ำกันเลยแม่นบ่ครับ
เพราะว่ามัน
แต่ว่าสงสัยกับสิเน้นบนพุ่นล่ะนี่
มันเด่นแปดมันมันเด่นแปด
ครับ
นี่
แปดสามสามแปดนี่ก็สิไปบน
นี่นี่
ไปล่างบ่
พอยังแห้ง
ครับ
นี่ในตำรามันมัน มันก็เป็นซุปซุ่มนี่แหละนี่ซุ่มเป็นซุ่มนี่ครับนี่อันนี้อันนี้เป็นหัว
อืม
หัวหน้ามัน นี่ไทยหาเห็นบ่ล่ะไทยหานี่
ครับ
หัวหน้ามัน เห็นบ่หัวหน้ามัน
อืม
แต่ว่ามัน มันสิเป็น เอ่อ หก สามศูนย์
เป็นหกสามศูนย์
ในในตำรามันอีดีดิเอางวดนึงหันดิ
อืม
มันเลยออกห้าสามศูนย์
งวดนึงหันดิ เออเรื่องออกหาสามศูนย์
แต่ว่าคุณตาบ่ได้เอาให้
บ่ได้เอาให้
จะมีโค้งสุดท้ายบ่นี่ค่ะ
บ่
บ่มีให้ให้มาคลิปเดียวโค้งเดียวจบ
บ่มี เออ แต่ ที่แน่ๆให้เน้น ตัวนี้เด้อให้เน้นตัวนี้
แปดห้าบ่
เน้นตัวแปดห้า
แปดหาอย่างเดียว อันเลขสามตัวนึงเฮ็ดให้ซื้อหรอกมันมัน ซื้อรถตัวสิบบาทสามบาท ก็แล้วแต่
เน้นแปดห้า
แล้วตัวเข่งๆคือแปดห้า
อืมเข่ง
ตัวเข่งๆคือแปด
เออ
เอาเข่ง
ห้า
เข่งๆคือแปด
คักๆรถเนาะ
แมน ตัวเข่งๆคือแปด แต่ว่า ตัวสำรองมันตัวสำรองมันในเคียกไทยมัน นี่คือหนึ่ง
อืม
สี่เก้า
เดี๋ยวผมสิท้ายไปไว้น้ำอยู่ครับ
เออทายไปไว้นี่นี่นะติดนี่ละนี่ละ
หนูบ่ได้เขียนลงได้ตัวกันหนูเขียนลงแต่
เออ
บ่ว่ากันเอาแตะตัวเป็นๆเลย
เอาเอาตัวนี้น้ำก็ได้นี่เอาแตะไว้ก่อนมันถึงว่านั่น ยกยกขึ้น เออนี่นี่ท้ายตัวนี้น้ำก็ได้แล้วพอยิง
ครับ
นั่นเคียกใครเฮาขอยบ่ได้แพงหรอกสำหรับเจ้า ไปเลย เนี่ย ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะมันควบกันดิ
อ๋อแสดงว่า
มันควบกันดิเนี่ย
แสดงว่าหลักศูนย์เอาตัวนี้เป็นหัวหน้า
แม่น
บัตรที่นี่ก็มาเอาตัวนี้หนึ่งแปดห้าแล้วก็แปดสามอยู่นี่
อืมก็ได้ให้บ่ทุกสูตร
อ่า
ทุกสูตร
ถ้าให้สูตรเดียวมันจะบ่เข้าคืองวดที่ผ่านมานนทิยาเข้าใจถูกบ่
เออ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 
อืม
เอาเอาอาจารย์นี่
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อาจารย์นี่ครับอันนี้มันอันเดียวกันนี่อาจารย์นี่อาจารย์นึงนี่มัน
อืม
อืมอืมอืม
เอา
อืม
เข้าใจแล้วเข้าใจ
เอามัดสู้อาจารย์นั่นนะ
วันนี้ก็ได้มาสองสูตรมันเป็นเลขชนกัน
อืม
แมนมัน
คุณตาได้มั่นใจแปดห้า
เอองวดนี้ท้ายศูนย์เด้อืมท้ายศูนย์
ค่ะ
ถ้าศูนย์มีแปดหา
มันมันมา มาตรงนี้
อันนั้นศูนย์แปดห้าอันนี้หนึ่งแปดห้าก็เลยมั่นใจแปดห้า
อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ้าวสรุปว่าสองสูตรส้นกันมันจะลงมติลงที่แปดห้า
แมน
แปดห้าตัวท้ายคือแปดห้าแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นบนหรือเป็นล่างนะคะ
คุณอาจารย์ดิคุณอาจารย์เห็นว่าแต่มันมามันมาคนละอย่างดิ
ครับ
มันมาคนละอย่าง
อ่าสรุปว่า ได้บ่
เอาเหรอ
อ้าวแคปหน้าจอไว้นะคะ ขอบคุณคุณตาหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะให้
เอาไปเบิ้งรถ
เอฟ ซี โชคดีกับคุณตานะคะเพิ่นเน้นให้แปดห้าเด้อพี่น้องแปดห้า
เอาไปเป็นอาจารย์คนรถ
เลขมีแค่สองคู่แปดห้าห้าแปดสามแปดแปดสามเน้นสุดๆเน้นเค็งๆเน้นคักๆเน้นสุดๆคือแปดห้านะคะ
แปด ตัวแปดห้านี่คือดักหนักกว่ามูนะครับ
แมน
หนักหนักกว่ามูเลยศูนย์แปดห้าก็ใส่หนักหนัก
นี่อาจารย์นี่มาตัวนี้
แล้วก็หนึ่งแปดห้าก็หนักหนักแล้วก็มาย่ำแปดห้าอีก
มันมา
ถ้าว่าสังเกตเราเลยคุณตาพวกงวดที่มันเขาทั้งบนทั้งล่างเพิ่นก็มีแค่สองคู่ด้วยเนาะ
แม่นเพิ่นบ่ไหล
บ่หลายคู่
แต่ว่าเพิ่นไปกลับไว้ซื่อๆ
อันที่ว่าหลายๆโมเมนต์ดิ
เลขตัวเดียวกันคือเก่า
มันมัน
มันจับหลักร้อยใส่หลายอันมันนี่คือหลายตัวจริงๆเลขมัน
คันท้ายหา
แม่น
หน่อยๆนึง
ว่าน่ะ ท้ายหาเขาก็เบิ่งตัวนี้ว่าน่ะ
ครับ
ก็เบิ่งตัวนี้นี่เห็นบ่ตัวนี้มันมาสองสองตัวนี่เห็นบ่ ตัวนี้มันมาสามตัวนี่
อืม
มา
อืมห้าสามศูนย์เลย
ห้าสามเนี่ย อืม เพราะว่าเขาเขาสิลบเฮา เลขมันออกแล้วมันบ่ออกอีกเฮาว่ามันบ่ล่ะ
แม่น
มันลอยออก มันลอยออก
คนกับอันนั้น
มันเคยออกเลขพอยังหิ่ง
ครับ
เลขไทยหานี่มันออกยังออกเก้าศูนย์สาม
อืม
ปีกายปีก้อนนี่
ครับ
เบิ่งได้เจ้าท่วนขึ้นขึ้นหลังรถ ท่วนเอา